สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็จะมาตามหานะครับจี้ใหม่เนาะแต่ก่อนอื่นเลยเราไปดูที่ความสามารถกันก่อนดีกว่านะครับ ความสามารถของจี้ใหม่นะครับอ่าจี้ใหม่อยู่นี่เนาะความสามารถของจี้ใหม่ก็คือนะครับ ชื่อว่าหมวกไทเทเนียมเนาะความสามารถเนี่ยเพิ่มการคุมเต่าแม่นยำ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลัง turn ที่สองเนาะแล้วก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับ skill บังคับย้ายก็พวกดูดพวกดึงพวกเรียกพวกบัตรเชงปาร์ตี้อะไรพวกนี้นะครับของฝั่งตรงข้ามนะครับหรือการจับสองครั้งนะการจับก็คือ skill ดักจับหรือพวกป้าย stop นะครับด่านตรวจของ ซี เอล นะครับมาสองเวอร์ชันนั้นแต่ความสามารถเหมือนกันเนาะวิธีการตามหาเนี่ยนะครับเราก็ต้องตามหาหมวกไทเทเนียมนะครับกับสมุดอัญเชิญสีทองนะครับอันนี้เอามาแลกเป็นสีทองหมวกไทเทเนียมได้เลยนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า บาทมั้งแต่แนะนำแลกแค่อันนี้ก็พอนะเพราะความสามารถมันเหมือนกันนะครับถ้าเราอยากได้หมวกไทเทเนียมเนี่ยตามหาแสงเรียกหมวกไทเทเนียมนะครับห้าชิ้นเนาะถ้าต้องการหมวกแสงเรียกหมวกไทเทเนียมเนี่ยตามหาแบตเตอรี่หมวกไทเทเนียมนะครับสองชิ้นนะครับถ้าต้องการแบตเตอรี่หมวกไทเทเนียมนะครับตามหาเอ่มหินหมวกไทเทเนียมนะครับสอง สามชิ้นเนาะก็สามชิ้นนะครับแลกหนึ่งชิ้นนะครับสองชิ้นแลกหนึ่งชิ้นนะครับแล้วก็ห้าชิ้นแลกหนึ่งชิ้นนะครับก็เป็น step ไปนะครับแล้วก็สองอันนี้อย่าไปแลกนะครับวัตถุดิบหายไปเนาะเอามาเป็นตั๋วสุ่มจี้กับแสงนะวัตถุดิบหายไปนะอย่าแลกนะแล้วก็มีอีเวนต์ใช้เพชรนะครับอันนี้เราสามารถหาได้จากการซื้อนะครับโปรโมชั่นเพชรหรือว่าแพ็กเกจสุดคุ้มที่มันกำหนดเท่านั้นนะครับก็อีเวนต์อื่นๆเหมือนเดิมเนาะอีเวนต์นี้นะครับไม่แนะนำให้ผู้ที่มีเพชรน้อยกว่า หกพัน ทำนะครับถามว่าหมวกนี้ดีไหมนะครับมันดีอยู่นะครับมันสามารถป้องกัน skill การดักจับได้นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับถ้าเราไปเจอชิเอลเนี่ยเราก็ยังสามารถผ่านจุด stop ของชิเอลไปได้นะครับเมื่อเราผ่านไปแล้วเราก็ต้องรีบทำให้เขาล้มละลายนะครับถ้าเราไม่รีบเราก็อาจจะล้มละลายเองนะครับเพราะว่ามันป้องกันแค่สองครั้งเนาะใครมีเพชรมากกว่าน้อยกว่า หกพัน เนี่ยอย่าทำนะครับเพราะว่าเว้นเนี้ยยากมากๆครับแล้วอีกอย่างผมสุ่มไปแล้วนะครับแต่ว่าคลิปเนี่ยมันอัดให้แค่สี่นาทีหลังจากที่อัดมาทั้งอัดมาไม่รู้ยี่สิบกว่านาทีอ่ะมันบันทึกแค่สี่นาทีสุดท้ายนะครับอืมประมาณ ห้าพันแปดร้อย หกพัน เพชรนะครับผมเสียไปวันนี้นะครับผมในคลิปเนี่ยผมขายแค่อันเดียวเนาะอ่าผมจะมาซื้ออันนี้ให้ดูเลยก็แล้วกันนะครับไม่รู้มีตังค์ไหมมีตังค์เปล่าไม่รู้นะ โอเคนะครับ ก็จะลองดูนะครับ เฮ้ย มีด้วยอ่ะ <laughs> โอเค เสียไปแล้วนะ ก็นะครับ อีเวนต์นี้นะครับ ถ้าเราเติมจริงๆอ่ะ เรามีโอกาสที่ปิดได้นะครับ นี่ แปดสิบเก้า นะครับ ถ้านะ เราลองนับดูนะครับ อันนี้ได้หนึ่งชิ้นแล้วเนาะ อันนี้ได้อีก หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นเนาะ เป็นสี่ชิ้นละ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบ อ่า ไม่ใช่นี่หว่า เท่าไหร่แล้วนะเมื่อกี้ เอิ่ม เอิ่ม เมื่อกี้ สี่ เนาะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เนาะ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เนาะ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ได้ ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะ ถ้าดวงซวยจริงๆเนี่ย ได้ A ยี่สิบเจ็ด ชิ้นนะครับ ถ้าเติมทุกแพ็ค แล้วก็ร้านค้าลึกลับนะครับ สองเก้าเก้า เนาะ สุ่ม X เลย คลาส X เลยนะครับ หนึ่งถึงสาม ชิ้นนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเปิดกันนะครับ เออ มีลูกเต๋าใหม่เข้ามาด้วยนะครับ เว้นนี้เนาะ เว้นนี้มีลูกเต๋าใหม่มาด้วยนะครับ อย่าลืมไปซื้อกันล่ะ มาเป็น A บวกเลยมา อ่า ได้มาแค่ A เนาะ ก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมารีวิวให้ดูนะครับ อ่า นี่นะ อ่า ลูกเต๋า ถ้าเราอัพลูกเต๋าเต็มเนี่ย เราจะได้ตั๋วสุ่ม สุ่มวัตถุดิบมาด้วยนะครับ ก็อย่าลืมอัพซื้อลูกเต๋าแล้วก็อัพให้เต็มเนาะ ลูกเต๋าใหม่จะเข้ามาซื้อตรงนี้นะครับ อ่า เป็นลูกเต๋าเบคบอลเนาะ อืม แล้วก็มีตั๋วเพชรเข้ามานะครับ ตั๋วเพชรนี่ สองสี่เก้าเนาะ ได้ หนึ่งพัน เพชรนะ สองสี่เก้า อ่า ประมาณนี้นะครับ อีเวนต์นี้เดี๋ยวเราไปดูคลิปสุ่มต่อดีกว่านะ คลิปสุ่มเนี่ยประมาณ สี่ นาทีมั้ง อืม เพราะว่ามันไม่อัดให้อ่ะ โมโหมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามให้ด้วยนะครับ คนที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ ไปดูคลิปสุ่มกันต่อนะ มา ของฟรี จะออกไหมก็ใครมีน้อยกว่า ห้าพัน เพชรเนี่ย อย่าทำนะครับ อย่าเสี่ยงเนาะ ห้าพัน เพชรขึ้นไปเนาะ ค่อยทำ น้อยกว่า ห้าพัน เพชรไม่แนะนำนะครับ โอ้ ยากมาก อ๋อไม่มาเลยเนาะของฟรีมีอะไรไหมอ่ะ <laughs> ไม่มีอะไรแล้วหรอ นี่เราจะไม่ปิดหรอ อืม อะไรอ่ะ อีกสองร้อยห้าสิบเพชรสุดท้าย มาหน่อยเร็ว ต้องมานะ ตาเอ๋ไม่มีตาเอ๋ไม่มีตาเอ๋ไม่มาตาเอ๋ไม่ออกนะครับ มาอีกสี่กล่อง มา A บวก A บวกมา A บวกเอ้ย A บวกมาครับ ครบแล้วใช่ไหม A บวกมาแบบเนี้ย เราก็จะครบอย่างเดียวเลย ไหน เฮ้ยอีกอันเดียวก็ปิดขอ A อีกอันเดียวครับอืม เข้าตรงนี้อีกแหละอะไรวะ เออ ร้อยห้าสิบเนี้ยมาหน่อยมาหน่อย มาหน่อยเร็วมาหน่อยเร็ว มาไหมมาไหม ตึงตึงตึงนะค่อยๆครับค่อยๆ เราค่อยๆแล้วมันจะมาครับ อันนี้แหละ โอ้โหไม่มา นี่อันนี้มาแน่นอน A มาแน่นอนแค่ชิ้นเดียวขอแค่อันเดียวเท่านั้น ขอแค่อันเดียวเท่านั้นอันเดียวเท่านั้นอันเดียวเท่านั้น อือหือ สภาพครั้งสุดท้าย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 ไม่มาเลยอ่ะ เฮ้ยอันเดียวอันเดียวอีกแค่อันเดียว หมดแล้วเพชรเหลือสามอันเนี่ยเหลือสามเม็ด อันสุดท้ายเขาว่ายากแต่อันนี้อันนี้น่าจะยี่สิบเก้าบาทเออน่าจะปิดละ น่าจะปิดแล้ว เนาะ ก็อีเวนต์นี้นะครับใครมีเพชรน้อยกว่า ห้าพัน นะครับไม่แนะนำให้ทำเนาะในดูประกาศดีเผื่อมีอีเวนต์อะไรมานะเราจะได้ไม่พลาดนะครับประกาศอยู่ไหนนะครับอืม เฮ้ยมีตั๋วเพชรมาด้วยนะตั๋วเพชรนี่มันกี่บาท ได้หนึ่งพันเพชรเลยนะ หนึ่งพันเพชรเลยนะ เนี่ย กี่บาทเนี่ย กี่บาทเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยวอลนะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับก็ผมก็น่าจะปิดละเว้นเนี้ยนะครับก็ประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าเพชรนะครับตอนแรกเรามีเพชรเท่าไหร่ลองย้อนกลับไปดูนะครับประมาณ ห้าพัน กว่าเพชรนะครับเราปิดไปเนาะ ประมาณ ห้าพัน เท่าไหร่นี่แหละ ห้าพันห้าร้อย น่าจะถึงนะครับ ก็ใครมีเพชรน้อยกว่า หกพัน ก็แนะนำผ่านก็ผ่านไปได้นะครับ ผ่านไปก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าเว้นเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยแหละนะ เพราะว่าการตามหาเนี่ยเราตามหาเยอะมากนะครับ โอเค ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ใครที่กดติดตามแล้วก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ส่วนใครยังไม่ได้กดก็กดด้วยนะครับ กดหรือยัง กดยังครับอ่ะกดแล้วขอบคุณมากนะครับ โอเคครับ เราขอตัวจบไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ ไม่ ไม่ ไม่เสียเพชรเยอะนะครับ ขอให้ปีกน้อยๆกันนะครับ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสนะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับ